คุณผู้ชมคะนโยบายรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายที่รัฐบาลได้มีการประกาศออกมานะคะ แล้วก็ดูเหมือนจะมีการให้กำหนดการที่ชัดเจนเพิ่มมากขึ้น จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมด้วยว่าจะเกิดขึ้นกันยายนปี 2568 นี้เนี่ยแหละนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ รายละเอียดของนโยบายนี้ความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นภายในไทม์ไลน์ที่ระบุเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหน ยังไม่นับรวมกับ detail ต่างๆนะคะ ความคุ้มค่า ความท้าทาย ความเสี่ยง หรือแม้กระทั่งระยะเวลาในการที่จะดำเนินนโยบาย 20 บาทตลอดสายนี้เป็นอย่างไร วันนี้เราจะมาเจาะลึกในเรื่องนี้กันค่ะ นันนั่งอยู่ที่ TDRI นะคะ วันนี้จะมาสนทนากับผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ค่ะ ท่านเป็นผู้อำนวยการวิจัยด้านนโยบายขนส่งและโลจิสติกส์ TDRI ดร.สุเมธ องค์กิตติกุล ท่านอยู่กับนันแล้วเรียบร้อยค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ หลายๆคนที่เป็นประชาชนเอาแบบ เข้าใจง่ายๆค่ะ เห็นรัฐบาลประกาศปุ๊บ โอ้ มันจะเกิดขึ้นได้จริงๆไหมเนี่ย กันยายน 68 มีรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสาย ถามในมุมของนักวิชาการค่ะอาจารย์ มันจะเกิดขึ้นได้แบบนั้นจริงๆไหมคะ
อันแรกเลยก็คือเรื่องของตัวนโยบาย 20 บาทตลอดสายเนี่ย ด้านหนึ่งก็คือค่อนข้างเข้าใจง่ายเนาะคือรถไฟฟ้าก็ 20 บาท แต่ในทางปฏิบัติเองเนี่ยคนที่ขึ้นรถไฟฟ้าบ่อยๆก็จะทราบดีว่าเวลาเขาขึ้นก็จะขึ้น มีการเดินทางหลายต่อ มีการข้ามไปข้ามมา คำถามแรกที่อาจจะเกิดขึ้นกับนโยบายนี้ซึ่งเท่าที่ผมลองติดตามดูแล้วก็ยังไม่ค่อยชัดเจน ก็คือคำว่า 20 บาทตลอดสายเนี่ยมันคือ 20 บาทตลอดสายอะไรตลอดสายสายเดียวหรือตลอดสายตลอดการเดินทางหนึ่งช่วง เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติถ้าเราเดินทางสายสีน้ำเงินไปต่อสายสีเขียว มันหมายถึงว่าน้ำเงินเราต้องจ่าย 20 บาทไหมแล้วเขียวมาต่อ 20 บาทไหม หรือเหมือนกันในปัจจุบันตอนเนี้ยเท่าที่ทางกระทรวงคมนาคมดำเนินการอยู่หลังจากได้รัฐบาลใหม่ขึ้นมา ไปช่วงแรก สิ่งที่ทางรัฐบาลบอกก็คือทำในสิ่งที่ทำได้ก่อนก็คือมี 20 บาทของสายสีม่วง กับสายสีแดง ซึ่งเผอิญเนี่ยม่วงกับแดงเองเนี่ย เท่าที่ทราบเช่นเดียวกันเก็บต่างคนต่างเก็บ หรือขึ้นแดงก็ 20 บาทขึ้นม่วงก็ 20 บาท ถ้าแดงมาต่อม่วง ซึ่งจริงๆเนี่ยเผอิญเนี่ยแดงเขาไม่ได้ต่อม่วงจริงๆแดงก็มาเชื่อมอยู่ตรงแค่ บางซื่อซึ่งมันต่อน้ำเงินพอแดงไม่ได้ต่อม่วงก็เลยกลายเป็นว่าถ้าขึ้นม่วง 20 บาทเสร็จแล้วมาขึ้นแดงต่อมีน้ำเงินมาต่อตรงกลางเนี่ยก็ต้องจ่ายแดง 20 บาท เพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามแรกก็คือว่าไอ้20 บาทตลอดสายเนี่ย จะเป็นแบบไหน ซึ่งถ้าเป็นแบบปัจจุบันแบบแรกก็คือแต่ละสาย 20เราก็จะขึ้นน้ำเงิน 20 บาท ชมพู 20 บาท เหลือง 20 บาท โอเคมันก็ถูกลงเพราะปัจจุบันเนี่ย ค่าเดินทางแต่ละสายเองเนี่ยมันก็ ranking ตั้งแต่ประมาณสัก 16-17 บาท จนถึง 40 กว่าบาท เพราะฉะนั้นใน 20 บาทมันก็ถูกลงแหละ แต่ถามว่าเวลาต่อเชื่อมเป็นยังไง เวลาข้ามสายเป็นยังไง ต้องจ่ายใหม่ไหมต้องจ่ายใหม่ไหมอันนี้คือประเด็นที่ 1 และประเด็นที่ 2 ตามมาแน่นอน มันก็จะมีรถไฟฟ้าที่อยู่ในสังกัดของกระทรวงคมนาคม ก็คือตัวของรฟมทั้งหมดแล้วก็สายสีแดงของรฟท กับเป็นรถไฟฟ้าของกทม คำว่า 20 บาทเนี่ยรวมกทมด้วยไหมกทมก็ตอนนี้สายสีเขียวตอนนี้ก็เก็บอยู่ประมาณสัก60กว่าบาท ก็คือ ส่วนรวมส่วนต่อขยายด้วย ส่วนหลักก็ประมาณ40กว่าบาทเกือบ50บาทแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยในคำว่า20บาทตลอดสายเนี่ยครอบคลุมอะไรบ้าง เท่าที่ติดตามดูก็ยังไม่ค่อยชัดนี่เป็นประเด็นที่1ประเด็นที่2ที่ตามมานี่ เหมือนทางพิธีกรถามคำถามแล้วผมเหมือนกับถามคำถามต่อเหมือนกัน <laughs> ว่าจริงๆเนี่ยในคำว่า20บาทตลอดสายเนี่ย จะเป็น20บาทตลอดสายไปถึงเมื่อไหร่ เพราะว่าคำถามก็คือเหมือนเป็นนโยบายรัฐบาลชุดนี้แล้วเท่าที่ทราบเช่นเดียวกัน อย่างสายสีม่วงกับสายสีแดงเนี่ยก็จะเป็นการอนุมัติแบบปีต่อปีไป
ใช่
ก็คือต้องมาขยายปีต่อปีไปเพราะฉะนั้นเนี่ย20 บาทไปถึงขั้นไหนไปถึงเมื่อไหร่อันนี้ก็ยังเป็นคำถามอยู่ระดับหนึ่งถ้าปีถัดๆไปแล้วอาจจะมีการเลือกตั้งใหม่มีรัฐบาลใหม่เข้ามา เรายังมี20 บาทตลอดสายหรือไม่ หรือเราจะย้อนกลับไป
กลับไป
ราคาเดิม
เก็บกัน
ในปัจจุบันหรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นคำถามอยู่ระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ย ความชัดเจนตรงนี้ผมคิดว่าน่าสนใจนะครับว่า คำว่า20 บาทตลอดสายกันยายน68ที่จะดำเนินการเนี่ย จะครอบคลุมอะไรบ้าง จะมีอะไรให้ได้เห็นบ้างตรงนี้ผมคิดว่าค่อนข้างสำคัญเพราะว่า ในการตั้งเป้าว่าเราจะได้อะไรเนี่ยมันหมายถึง
วิธีการ
วิธีการกระบวนการต่างๆยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเราต้องการให้เป็นแบบหลังอย่างที่ผมว่าคือ20 บาทครั้งเดียวก็คือขึ้นทุกสายเลย20 บาทมันจะเหลืองต่อแดงต่อน้ำเงินต่อเขียว20 บาทเนี่ยมันหมายถึงมันต้องออกแบบระบบแล้ว ว่าเวลาเดินข้ามระบบกันมีตั๋วร่วมมีตั๋วที่มันใช้ทูกันได้ทีเดียวแล้วเก็บตังค์แค่ทีเดียวอันนี้ก็จะเริ่มเห็นว่าอันนี้คือเทคนิคแล้วว่าถ้าจะได้แบบอยากจะได้แบบนั้นเทคนิคลี่ต้องเริ่มออกแบบแล้วพอเริ่มออกแบบไอ้โครงสร้างไอ้ตัวอุปกรณ์ตัว เครื่องมือต่างๆเนี่ยก็คงต้องเริ่มมีการดำเนินการเพราะฉะนั้นนะตอนเนี้ย ราชการของไทยระบบระเบียบเนี่ย มันไม่ไหวหรอก มันไม่ไหวเพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราตั้งเป้าว่ากันยา68อยากได้จริงแต่คำถามคืออาจจะ เป็นกันยา68เริ่มดำเนินการแต่ถามว่าใช้ได้เมื่อไหร่นี่ไม่รู้ หรือเปล่า ซึ่งก็จะเป็นคำถามที่มีประเด็นอยู่ระดับหนึ่ง ถามว่าอะไรที่ทำได้น่าจะพอทำได้เลย เทคนิคก็คือในเชิงเทคนิคแล้วก็อุปกรณ์พร้อมเนี่ย เท่าที่มีในปัจจุบันก็คงมีเพียงแค่สายสีม่วงกับสายสีน้ำเงิน ที่มันเป็นระบบเดียวกันแล้วเชื่อมกันเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติถ้าวันหนึ่งเนี่ยสามารถประกาศนโยบายได้มีอะไรแก้ไขอะไรทุกอย่างถ้ามีความพร้อมเนี่ยพรุ่งนี้บอกว่า20 บาทตลอดสายม่วงน้ำเงิน ทำได้เลย
สองสายนี้
สองสายนี้เพราะอะไรเพราะไอ้ตัวอุปกรณ์ตัวประตูตัวระบบเนี่ยเขาทำเป็นระบบเชื่อมกันตั้งแต่ต้น เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ดีกำหนดราคาหรือจะเก็บ30 บาทเก็บ40 บาทจะเก็บเท่าไหร่เนี่ย ม่วงกับน้ำเงินทำได้ ระบบ system น่าจะรองรับ แต่ถ้าเป็นอันอื่นเริ่มมีความซับซ้อน เพราะอะไรเพราะ ชมพูเอ่ยเหลืองเอ่ยเนี่ย มันยังไม่เชื่อม 100% กับระบบ เหลืองเนี่ยเวลามาต่อที่น้ำเงินสายที่สถานีลาดพร้าวตรงสี่แยกรัชดาลาดพร้าวเนี่ยก็ยังต้องออก แล้วเข้าใหม่ ชมพูเช่นเดียวกันก็ต้องออกแล้วเข้าใหม่หลายส่วนเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวระบบไม่ได้ออกแบบเรื่องของการทำระบบตัวร่วมไว้ตั้งแต่ต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะทำเนี่ยก็คงต้องมีเวลา แต่ถามว่านานไหมก็ถ้ามีงบประมาณก็อาจจะไม่นานแต่อย่างน้อยคงต้องมี3 เดือน6 เดือนที่จะต้องปรับ แล้วมันต้องมีจุดเริ่มเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเริ่มเห็นว่า20 บาทตลอดสายเป็นนโยบายอาจที่น่าสนใจเนาะดีไม่ดีเดี๋ยวเราว่ากัน แต่ถ้าทำเนี่ยก็ต้องมีการดำเนินการมีแผนและมีแนวทางการดำเนินการที่ชัดเจน ว่าเราอยากได้แบบไหนเราอยากได้แบบไหนแล้วเราต้องดำเนินการอย่างไรซึ่งอันนี้ผมคิดว่า เท่าที่ติดตามมาเนี่ยยังไม่ค่อยชัด ยังไม่ค่อยชัด แค่อย่างที่เรียนคือ20 บาทบอกว่า หลายสายหรือสายเดียว
ค่ะ
แล้วถ้าสายเดียวก็จริงๆสายเดียวก็ง่ายแบบนึง
ไม่ใช่แบบ
สายเดียวก็ง่ายแบบนึงแต่สายเดียวเสร็จแต่สายเดียวง่ายแบบนึงเสร็จก็คือว่ามันหมายถึงอะไรสมมุติถ้าคนนึงใช้2ต่อ ก็ต้องจ่าย40ถ้าบางคนใช้3ต่อซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีคนใช้3ต่อบ้างก็60แล้วถ้าใช้2ต่อหรือ3ต่อแล้วรวมสีเขียว มีสีเขียวอยู่สีเขียวไม่ลดให้ ก็ยังแพงอยู่ดี เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าโอเค ไอ้ตัวระบบเนี่ยในภาพรวมเราเนี่ย เรายังไม่ได้ออกแบบเรื่องพวกนี้เอาไว้แล้วเราปล่อยให้เป็นตาม ยถากรรมระดับหนึ่งแล้วตอนนี้คือก็เราหลายๆเห็นหลายแฟนเพจมีเพจขึ้นมานะมีบอกว่าซึ่งจริงๆก็เป็นเรื่องที่จริงๆอ่ะทาง TDRI เคยพูดตั้งแต่ต้นแล้วว่ามันจะเป็นอย่างนี้ มันจะเป็นอย่างนี้เพราะว่าเราไม่เคยออกแบบเรื่องตั๋วต่อตั๋วร่วมไว้ตั้งแต่ต้นแล้วค่าโดยสารเราก็ไม่ได้คิดเรื่องค่าโดยสารรวมเพราะฉะนั้นเนี่ย เราเคยพูดไว้เมื่อประมาณสัก5 ปีก่อนที่สายสีชมพูจะเปิด เราบอกว่าจากมีนบุรีเข้ามาสยามเนี่ยมันต้องจ่ายประมาณ100 กว่าบาท ซึ่งจริงๆมันก็คือจ่ายปัจจุบันก็มีคนจ่ายอยู่100 กว่าบาท คนที่เดินทางจากรามอินทราเข้ามาสยามก็ต้องจ่ายอยู่100ตอนนี้ประมาณ100 บาท110 บาท
ค่ะ
ต่อหนึ่งเที่ยวการเดินทาง กับ 200 ละซึ่งตรงนี้จะเริ่มเห็นว่าเราไม่ได้ออกแบบระบบตั๋วร่วมเอาไว้เลย แล้วก็ค่าโดยสารร่วมที่มีปัญหาตั้งแต่ต้นเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่แน่นอนนโยบาย 20 บาทตลอดสายน่าจะดีแต่ ทำได้ทำไม่ได้ก็เป็นประเด็น
คืออย่างที่อาจารย์ได้เล่าในเชิงเทคนิคที่จะต้องไปวางระบบแล้วไปทำกันเนี่ยนะคะ แทบจะดับฝันนั่นเหมือนกันนะคะอาจารย์ เพราะว่าพรบตั๋วร่วมเนี่ยเพิ่งเข้าไป3 ธันวาเอาเฉพาะกระบวนการทางกฎหมายเพื่อออก แค่เป็นกฎหมายตัวบทเนี่ยนะคะ ให้เราสามารถมีพรบตั๋วร่วมที่ใช้ร่วมกันรถรางเรือได้ แล้วจึงจะมากำหนดอัตราค่าโดยสารและถึงจะไปในเชิงเทคนิคว่าจะเป็นระบบอะไร 9 เดือนในกันยาเนี่ยไม่น่าทันนะคะ
ใช่ครับจริงๆกฎหมายเป็นสิ่งสำคัญเนาะแล้วก็คงอาจจะใช้เวลาระดับหนึ่ง แล้วก็หวังว่ากฎหมายก็คงจะออกตามกระบวนการซึ่งอาจจะใช้เวลาอย่างที่ว่า 9 เดือนนี้ต้องถือว่าเป็นกระบวนการทางกฎหมายที่ค่อนข้าง มองโลกในแง่ดี เพราะประเทศไทยเรากฎหมายออกยากมากกฎหมายเราออกยากมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถ้ามองโลกในแง่ดีแล้วก็รัฐบาลให้ความสำคัญกับกฎหมายก็อาจจะทำได้เร็ว แล้วก็อาจจะ มีความเป็นไปได้ที่จะผ่านในช่วงเดือนกันยายนปีหน้าก็ เป็นความท้าทายเรื่องกฎหมายแบบหนึ่งโอเคแต่คำถามคือ ถ้ากฎหมายมีแล้ว ทำได้เลยไหมอีก ก็จะเป็นประเด็นเพราะกฎหมายเองก็ต้องมีการออกกฎหมายลูกมีกฎหมายลำดับรองอะไรตามมาแต่ประเด็นใหญ่น่าจะอยู่ที่เรื่องของสัญญาสัมปทานแหละ เพราะ ถ้าทำได้ โดยที่ไม่ต้องแก้สัญญาสัมปทานเนี่ย คงมีการดำเนินการไปแล้ว เหมือนกับสายสีม่วงกับสายสีแดงที่ผ่านมา แต่มันกลายเป็นว่าณตอนเนี้ยทางรัฐบาลเองไปโฟกัสกับการ พัฒนากฎหมาย ซึ่งเป็นเรื่องดีโอเคก็คงต้องใช้ แต่จริงๆอีกด้านหนึ่งเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องมานั่งดูคือเรื่องของการ แก้ไขสัญญาสัมปทานไหม ซึ่งณตอนนี้เท่าที่ทราบเองเนี่ยยังไม่ได้มีการพูดถึงประเด็นนี้กัน อันหนึ่งก็คือมีการพูดกันแหละว่าอาจจะมีการซื้อคืนสัญญาสัมปทานมีอะไรก็แล้วแต่แต่จริงๆแล้วเนี่ยประเด็นหลักๆถ้าจะมีการ ทำเรื่องของตัวค่าโดยสาร20 บาทตลอดสายเนี่ย ปฏิเสธไม่ได้ในความเห็นผมนะซึ่งอาจจะคลาดเคลื่อนบ้างอาจจะต้องไปดูข้อเท็จจริงในบางส่วนแต่เท่าที่ผมลองดูรายละเอียดมาเนี่ย น่าจะต้องมีการแก้ไขสัญญาสัมปทาน ไอ้คำว่าซื้อคืนหรือไอ้คำว่าจะแบบเอาคืนเนี่ย มันเป็นเรื่องมันเป็น process แบบนึงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นจริงๆมันคือ partly คือส่วนหนึ่งคือการแก้ไขสัญญาสัมปทาน
ให้เป็นไปตามแนวทางที่จะดำเนินการ
ถูกเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้การแก้ไขสัญญาสัมปทานต่างหากล่ะ ที่น่าจะต้องเริ่มมาโฟกัสแล้วว่าเราต้องแก้สัญญาสัมปทานไหม เพราะอะไรเพราะ เงื่อนไขในสัญญาสัมปทานกำหนดไว้ชัดเจนในเรื่องของการจัดเก็บรายได้ของผู้รับสัมปทาน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะไปเปลี่ยน ให้เขาเนี่ย เปลี่ยนอัตราค่าโดยสาร ให้เขาจัดเก็บในรูปแบบที่เราอยากจะให้เขาเป็นคำถามก็คือต้องแก้สัญญาสัมปทานไหม แล้วเวลาแก้เสร็จเนี่ยเงื่อนไขต้องเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร แน่นอนรายได้เขาลดลงเราจะชดเชยรายได้เขาอย่างไร ก็จะเริ่มเป็นคำถามเพราะเนี่ยสัญญาสัมปทานที่มีทั้งหมดมันจะเป็นสีเขียวสีเหลืองสีชมพู สีน้ำเงิน รวมถึงแม้กระทั่ง สายสีส้มที่เพิ่งเซ็นไปแล้ว แล้วก็มีเงื่อนไขของอัตราค่าโดยสารอยู่ในสัญญาอยู่แล้วซึ่งเท่าที่ทราบแน่นอนไม่ใช่20 บาทตลอดสายแน่นอน ของสายสีส้มไม่ใช่20 บาทแน่นอนซึ่งเซ็นไปแล้วในรัฐบาลนี้ คำถามคือว่าที่เซ็นไปแล้วเสร็จเนี่ย ต้องแก้สัญญาไหม แล้วถ้าจะแก้สัญญา ต้องใช้เวลาเท่าไหร่ ในการแก้ไข ยาวมากในแต่ละรายในแต่ละเส้นแล้วในการแก้ไขสัญญาซึ่งเราจะเริ่มเห็นแม้กระทั่ง ปัจจุบันมี1สาย3สนามบินที่อยากจะแก้สัญญาเนี่ย ผ่านมา 3-4 ปียังแก้ไม่ได้เลย ยังแก้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย สัญญาสัมปทานที่เรามีอยู่ในมือเนี่ย ก็คงบอกว่าอาจจะไม่ได้แก้ยากเหมือน3สนามบินแหละเพราะ3สนามบินมีความซับซ้อนจริงๆ แต่มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย คำถามก็คือว่าถ้าเราต้องการแก้สัญญาสัมปทาน จะแก้วันนี้เนี่ย แก้ทันไหม แล้วพอแก้เสร็จ คำถามถามย้อนกลับไปคำถามแรกเมื่อสักครู่ บอกว่าถ้าจะแก้สัญญาสัมปทานเนี่ยเราจะเอา20 บาทตลอดสายไปถึงเมื่อไหร่เพราะ ถ้าบอกว่า20 บาทตลอดสายตลอดอายุสัญญาสัมปทานคือ30 ปีไปเลยเนี่ย ไหวไหม
ไหวไหมในที่นี้คือเราจะต้อง subsidize
เราจะต้องจ่ายเงินให้เอกชนในการเดินรถอย่างไรมากน้อยขนาดไหนแล้วประโยชน์ใช่และประโยชน์ของระบบเนี่ยมันคุ้มกับที่เราจะต้องลงทุนขนาดนี้ไหม แล้วมันก็เลยจะย้อนกลับมาคำถามว่า20 บาทเนี่ย มันเป็นนโยบายที่ มันยั่งยืนมากน้อยขนาดไหนหรือจะเป็นนโยบายเพียงแค่รัฐบาลชุดนี้แล้วเดี๋ยวว่ากันถ้ามีรัฐบาลใหม่มาเดี๋ยวค่อยมาว่าซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นเสร็จเนี่ย มันไม่มีหลักการในการแก้ไขสัญญาสัมปทานแล้ว เพราะเวลาเราแก้สัญญาสัมปทานมันคือการแก้ระยะยาว มันมีคอมมิตเมนต์มันมีความผูกพันไปในระยะยาว
พูดถึงเรื่องการแก้ไขสัญญาสัมปทาน มันจะมีผลกับภาพลักษณ์ประเทศ มีผลกับในเรื่องของมิติมุมมองด้านการลงทุนอย่างไรในเมื่อวันหนึ่งเข้ามาทำสัญญาสัมปทานนะดำเนินการต่างๆกับภาครัฐพอเปลี่ยนรัฐบาลเปลี่ยนแนวทางนโยบายเปลี่ยนสัญญาสัมปทานฉันอีกแล้วตรงนี้มันจะเกิดผลกระทบ
จริงๆในเรื่องความเชื่อมั่นผมคิดว่าไม่เป็นประเด็นมากถ้ากระบวนการแก้ไขสัญญาสัมปทานเนี่ยมีความโปร่งใสแล้วสามารถที่จะ เรียกว่าชดเชยหรือ ตอบสนองการเปลี่ยนแปลงนั้นได้ระดับหนึ่งถ้าเราไปดูของต่างประเทศเขาก็มีการแก้พวกนี้อยู่แต่เวลาแก้เสร็จเนี่ยแก้แล้วเนี่ยเขามีความเป็นธรรมไม่ได้มีการเอาเปรียบด้านใดด้านหนึ่ง ไม่ได้มีปัญหาในการแก้ไข เผอิญของบ้านเราเองเนี่ยเวลาเราแก้เสร็จเนี่ยหลายครั้งสัญญาสัมปทานเนี่ยมันเขียนไว้ค่อนข้างรัดกุม พอมีความค่อนข้างรัดกุมเสร็จเนี่ย แก้สักนิดนึงเสร็จเนี่ยมันจะเริ่มเห็นภาพว่าผลประโยชน์ของทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีความเห็นไม่ตรงกัน คนหนึ่งอยากได้อีกแบบหนึ่ง อีกฝ่ายหนึ่งอยากจะได้อีกแบบหนึ่งแล้วถ้าไม่ตรงกันเนี่ยโอกาสที่จะสรุปแล้วก็ได้ข้อสรุปร่วมกันเพื่อให้ได้ผลประโยชน์ทั้งสองฝ่ายที่พอใจเนี่ยมันทำได้ค่อนข้างยาก พอมันทำได้ค่อนข้างยากเสร็จโอกาสที่จะเจรจาแล้วแก้ไขสัญญาเนี่ยมีความยากมากพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยในการแก้ไขสัญญาสัมปทานหลายๆครั้งเราค่อนข้างประสบปัญหา แต่ทีเนี้ยอย่างที่เรียนก็คือว่า แน่ละ ถ้าเรายอมรับว่าสัญญาสัมปทานที่เราทำมาในอดีตเรื่องอัตราค่าโดยสารเนี่ย มันไม่เคยคิดถึงเรื่องอัตราค่าโดยสารร่วมที่เหมาะสมไว้ตั้งแต่ต้น ถ้าเรายอมรับประเด็นนั้นก่อนเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องมารื้อสัญญาสัมปทานใหม่ทั้งหมดเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายอัตราค่าโดยสารร่วม ถ้ามีความจำเป็นต้องทำก็ต้องทำ แล้วก็มีการชดเชยที่เหมาะสม แล้วก็ปรับอัตราค่าโดยสารร่วมให้สอดคล้องกับนโยบายระยะยาวของภาครัฐต่อไป เพราะฉะนั้นไอ้คำถามที่ผมจะถามต่อก็คือไอ้นโยบายระยะยาวของภาครัฐเนี่ย ควรเป็นยังไง ถามว่าควรเป็น20 บาทตลอดสายไหม
มีความจำเป็นจะต้อง20ไหมทำไมจะต้อง20
ใช่หรือจะเป็น20แล้วก็ผ่านไป5ปีเปลี่ยนเป็น23ผ่านไป5ปีเปลี่ยนเป็น25ผ่านไป5ปีเปลี่ยนเป็น27มันมีการขึ้นราคาแบบนี้ไหม
สูตรการคำนวณมีไหมในการที่จะปรับ
ใช่ในการที่จะปรับเพื่อให้สะท้อนซึ่งคำถามนะตอนนี้เท่าที่อย่างที่ว่าเราฟังมาเนี่ยเราเจอแค่ตัวเลขเดียว ก็คือ20 บาทตลอดสายไม่มีบอกว่าจะเป็นถึงไหนจะไปยังไงจะเปลี่ยนยังไงจะขึ้นตาม เงินเฟ้อไหมในอนาคตหรือ20 บาทไปกี่ปี20 บาทไป10 ปีเลยไหมแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นเราไม่เคยได้ยินรายละเอียดพวกนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นที่มาของ ความ เรียกว่าสงสัยแล้วก็ มีความ ไม่ค่อยมั่นใจ ว่าในรายละเอียดในการทำเนี่ย จะทำสำเร็จไหม เพราะสุดท้ายเนี่ยมันรู้สึกว่า คิดมาแค่ระดับหนึ่งยังคิดไม่สุด ไม่คิดยังไม่ครบถ้วน แล้วก็เอามาทำก่อน แล้วมาทำเสร็จเนี่ยมันกลายเป็นนโยบายเราเรียกว่า ad hoc คือเฉพาะกิจ ทำไปเสร็จทำได้เสร็จก็โอเค happy มีความสุขพอสักพักเสร็จก็ต้องกลับมาเหมือนเดิม เราก็เลยเป็นปัญหาเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นประเด็น สิ่งที่น่าสนใจอีกอันหนึ่งก็คือว่า อย่างที่ผมเคยตั้ง เมื่อกี้ตั้งข้อสังเกตเอาไว้ก็คือประโยชน์ของการทำ20 บาท มีมากน้อยขนาดไหนและผลกระทบเป็นอย่างไร แน่นอนประโยชน์ส่วนหนึ่งก็คือประชาชนมีค่าครองชีพต่ำลง สามารถเดินทางได้ถูก ซึ่ง ของฟรีชอบอยู่แล้วคือของถูกชอบดีกว่า
ประชาชนชอบชื่นชอบ
สมัยก่อนเรามีรถไฟฟรีตัวภาษีจากภาษีประชาชนมีรถเมล์ฟรีมีอะไรเขาก็ชอบอยู่แล้ว แต่คำถามคือว่า ประโยชน์และความยั่งยืนมีไหม แน่นอน ประโยชน์คือลดค่าใช้จ่าย ต้นทุนเป็นอะไรบ้าง ต้นทุนมันมีแน่นอน ก็คือเรื่องภาษีของประชาชนที่เราต้องไปอุดหนุน เฉลี่ยเท่าที่เคยคำนวณมาแน่นอนถ้าจะทำ20 บาทตลอดสาย แล้วทำทุกสายด้วย รวมสีเขียวรวมนู่นนี่นั่นด้วยเนี่ย ต้องมีเฉียดเฉียด8-9 พันล้านบาทถึงหมื่นล้านบาทต่อปี เพราะนั้นถ้าทำ10 ปีก็คือแสนล้าน เพราะนั้นถ้าทำ10 ปีก็สร้างรถไฟฟ้าใหม่ได้สักเส้นสองเส้น โดยประมาณ เพราะฉะนั้นคำถามก็คือว่า เราต้องการจะอุดหนุนมากน้อยขนาดไหน ซึ่งอันนี้เป็นงบประมาณที่จะต้องใช้ถ้าทำได้ ไม่นับรวมว่าเมื่อกี้ที่บอกนะเชิงเทคนิคการแก้ไขสัญญาจะทำได้ไหมในนี้ก็เรื่องนี้แต่สมมาแต่ว่าสมมติถ้าทำได้แหละพวกนี้ทุกคนแบบ happy หมดมี ใช้เงินเท่าไหร่ก็เป็นประเด็นมันหมื่นกว่าล้านก็เป็นต้นทุนที่เราคิดว่า จะควรจะต้องทำไหมหรือควรจะพร้อมที่จะปรับมีงบประมาณมาลงตรงนี้ไหมปีละประมาณสัก8-9 พันล้าน เป็นประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองแน่นอน การเดินทางในกรุงเทพมหานครไม่ได้มีเพียงแค่รถไฟฟ้า รถไฟฟ้ามีแค่ประมาณ 200-300 กิโลเมตร แต่ระบบรถโดยสารประจำทางยังมีโครงข่ายทั่วถนนไปอีก คุณบอกรถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสาย จะสายเดียวหรือหลายสาย ตอนนี้คุณนั่งรถเมล์สายนึงคุณยังมี 25 บาทเลย แล้วคำถามคือแล้วคนนั่งรถเมล์เนี่ยไม่ได้รับการสนับสนุนหรอ
ก็จะมีคำถามจากผู้ที่ใช้รถเมล์
ใช่เพราะคนนั่งรถไฟฟ้าเนี่ยได้รับอุดหนุนจากรัฐ แต่คนนั่งรถเมล์ไม่ได้รับอุดหนุนเลยเหรอ ตอนนี้ก็จ่ายอยู่นะ 20 บาท ตอนนี้3ราคารถแอร์ 15 บาท 20 30 เพราะฉะนั้นคำถามก็เกิดว่าถ้าไม่รถไฟฟ้า 20 คนนั่งรถเมล์ ซวยไปนะ โชคร้าย ไม่ได้รับการสนับสนุนตอนนี้คำถามก็จะเริ่มเกิด เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมเรียนครับบางทีเนี่ยการขายนโยบาย มันฟังแล้วมันดูน่าสนใจ มัน catchy มันจับต้องได้ 20 บาทตลอดสาย แต่ มันผ่านการคิด มันผ่านการวิเคราะห์ผลประโยชน์ แล้วก็ต้นทุนมาอย่างครบถ้วนหรือเปล่า ก็จะเป็นคำถามอยู่ แล้วผลกระทบมันคืออะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ยังเดินทางปกติ ทางอื่นๆ บางคนยังนั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้าง บางคนนั่ง สองแถว บางคนนั่งรถเมล์ ไม่ได้รับการสนับสนุนเท่าที่ควรได้รับการอุดหนุนจากรัฐ เราไปอุดหนุนคนใช้รถไฟฟ้าเพียงอย่างเดียว โดยใช้เงิน 8-9 พันล้านบาทต่อปี
ก็เป็นคำถาม
มันเหมาะสมไหมมันอยากจะต้องกระจาย การอุดหนุนให้ทั่วถึงมากกว่านี้หรือเปล่า ก็เป็นคำถามอยู่เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าที่เราคุยกันทั้งหมดเนี่ยก็20 บาทตลอดสายก็ ผมก็คิดว่าเป็นนโยบายที่น่าสนใจนะดีไม่ดีอย่างที่ว่าก็คือถ้ามันคิดได้ครบถ้วนรอบด้านมากกว่านี้แล้วมีความครอบคลุมประชาชนในกรุงเทพมหานครได้เดินทางอย่างประหยัด แล้วก็ใช้งบประมาณรัฐอย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์มากกว่าไหม
ทีนี้มาอีกหนึ่งคำถามสุดท้ายค่ะอาจารย์ได้เห็นแล้วถึง อุปสรรคประโยชน์หรือความท้าทายความคุ้มค่าในการจะทำ20 บาทตลอดสายคุณผู้ชมฟังอยู่เห็นแล้วแต่ทีนี้เรียนถามอาจารย์แบบนี้ว่า ส่วนกรณีการเดินทางในกรุงเทพมหานคร จะรถรางเรือก็ตามรวมกันแล้วเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายในการเดินทางค่อนข้างสูงถ้าจะโฟกัสแคบมาแค่รถไฟฟ้าสิ่งที่ควรจะเป็นและเหมาะสมสำหรับการดูแลค่าเดินทางด้านนี้ให้กับประชาชนเนี่ยถ้าตัดเรื่อง20 บาทออกไปเนี่ยนะคะ ควรจะดำเนินการในลักษณะไหนอะคะอาจารย์ถึงจะเหมาะสม
จริงๆสิ่งที่ควรจะต้องทำถ้าเป็นแนวคิดผมแล้วก็อาจจะ ดูตัวอย่างจากต่างประเทศหลายๆส่วนด้วย จริงๆเองเนี่ยระบบรถไฟฟ้าเนี่ยสามารถ ตอบสนองคนได้ระดับหนึ่งเพราะโครงข่ายมีค่อนข้างจำกัด เพราะฉะนั้นจริงๆสิ่งที่ควรจะต้องเป็นก็คือการพัฒนาระบบรถโดยสารประจำทาง ประกอบคู่กับรถไฟฟ้า แล้วสิ่งที่ควรจะเป็นคือถ้าสามารถทำค่าโดยสารร่วมรถไฟฟ้ากับรถโดยสารประจำทางได้เนี่ย จะทำให้ เรียกว่าประชาชนเนี่ยมีโอกาสเข้าถึงขนส่งมวลชน ได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่นั่งรถเมล์มาต่อรถไฟฟ้า จะสามารถที่จะใช้ประโยชน์จากระบบที่มีการพัฒนาขึ้นได้ดีมากขึ้นทีเนี้ยสิ่งที่น่าสนใจคืออะไร ถ้าเราไปยกตัวอย่างง่ายๆของต่างประเทศสิงคโปร์เนี่ยระบบตั๋วร่วมแล้วก็ระบบโครงข่ายเนี่ยเขาทำได้ค่อนข้างสมบูรณ์มาก สมบูรณ์อย่างไรขึ้นรถเมล์มาต่อรถไฟฟ้า ขึ้นรถเมล์มาต่อรถไฟฟ้าแล้วก็ไปต่อรถเมล์ต่อเนี่ย เขาสามารถคิดค่าโดยสารร่วมได้ทั้งหมดเลยทั้ง system แล้วเป็นอัตราเดียวกัน แล้วราคาไม่แพง เพราะเนี่ยคำถามคือ ความพอใจที่จะจ่ายของคนต่อเที่ยวในการเดินทางเนี่ยของประชาชนในกรุงเทพเนี่ยประมาณเท่าไหร่ ผมคิดว่าราคาที่พอ afford ได้พอที่จะสามารถจ่ายได้ต่อเที่ยวเนี่ยน่าจะเร้งเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 50-60 บาทต่อเที่ยว 50-60 บาท พอไหว บางคนบอกว่าถ้านั่งรถเมล์ประหยัดเขาจะนั่งอยู่ที่ประมาณสัก 20-30 บาท แต่ถ้าใครใช้รถไฟฟ้าเขาจะบอกว่าโอเค 40-50 บาท เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยต่อเที่ยวจริงๆเนี่ย ถ้า 5-60 บาทมันหมายถึงอาจจะประมาณข้าวสักมื้อหนึ่ง ซึ่งมันก็น่าจะพอจ่ายไหวอยู่คำถามคือ ถ้าเราต้องเดินทางจาก อาจจะโดยรอบของกรุงเทพมหานครแล้วเข้ามาสู่กลางเมืองอะ ระยะทางประมาณสัก 10-15 กิโลเมตรเนี่ย มีบริการไหม ที่ด้วยค่าโดยสารประมาณ 50-60 บาท สามารถเข้ามาได้ เราต้องออกแบบแบบนั้น เราต้องออกแบบแบบนั้น ซึ่งถ้าออกแบบแบบนั้นเสร็จหมายถึงอะไร หมายถึงว่าถ้าเราสามารถสร้างค่าโดยสารร่วมได้ ระหว่างรถเมล์กับรถไฟฟ้า แล้วอยู่ในเรนจ์ประมาณสัก 50-60 บาทได้เนี่ย มีตั๋วร่วมมีอะไรเนี่ย น่าจะตอบโจทย์ประชาชนได้ดีระดับหนึ่ง เพราะคือสมมติถ้า 10 กิโลนะเดินทางเข้ามาเนี่ยแท็กซี่ไงก็ต้อง100โดยเฉลี่ย เพราะฉะนั้นจริงๆเนี่ยค่าโดยสารมันควรต้องถูกกว่านั้น ทีเนี้ยเราจะออกแบบยังไง ซึ่งปกติที่เราทำก็คือ เข้ามาก็อาจจะต้องมีค่าแรกเข้าอาจจะ10 บาท แล้วก็เป็นค่าโดยสารตามระยะทาง ยิ่งเดินทางไกลก็ยิ่งแพงขึ้น ซึ่งอย่างเงี้ยอันนี้เป็นสูตรที่สิงคโปร์ก็ใช้งานกันนะและสิงคโปร์ใช้งานก็เที่ยวนึงก็ประมาณเนี้ยแต่ว่าพอดีค่าครองชีพเขาแพงกว่าเราค่าครองชีพของสิงคโปร์เองเนี่ยเที่ยวนึงเขาอาจจะใช้ประมาณสัก 50-60 บาท ซึ่งจริงๆเนี่ยค่าโดยสารเมื่อเทียบกับค่าครองชีพของสิงคโปร์เนี่ยค่าโดยสารของสิงคโปร์ค่อนข้างถูกมาก แล้วไม่แพงเลย เทียบได้กับของไทยมากครับเวลาขึ้นกับรถไฟฟ้า โดยเฉลี่ยรถไฟฟ้าโดยเฉลี่ยเขาอาจจะถูกกว่าเราด้วยซ้ำเพราะว่าเวลาเขาต่อเนี่ยเขาแบบ คิด ใช่คิดครั้งเดียว เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเริ่มเห็นว่า เราต้องเริ่มมานั่งคิดว่าเราต้องการออกแบบระบบขนส่งสาธารณะด้วยค่าโดยสารเท่าไหร่ แล้วคนเฉลี่ยที่มีการใช้งานใช้ยังไง แน่นอนเราก็ต้องบอกว่าถ้าคนเดินทางไกลอาจจะต้องจ่ายแพงหน่อย ถ้าคนเดินทางใกล้ก็อาจจ่ายถูกหน่อย เราก็คงต้องปรับลักษณะนั้น แต่ตรงเนี้ย เท่าที่ดูมันยังไม่มีการออกแบบระบบอย่างนี้ เพราะณตอนนี้เราออกแบบระบบที่ซ้อนกัน ยกตัวอย่างเช่น มีนบุรีมาอนุสาวรีย์ชัย ถ้านั่งรถตู้ 40 บาท ถ้านั่งรถไฟฟ้า100อันนี้คือมันเป็นการออกแบบระบบที่มันยัง ไม่สอดคล้องเท่าไหร่นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นสิ่งที่ผมคิดว่า รัฐบาลคงต้องมีการออกแบบเรื่องพวกนี้ ซึ่งจะเป็นคำถามของรัฐบาลกลางหรือรัฐบาลท้องถิ่นแหละ แล้วก็เป็นคำถามว่าเราคงต้องไปดูแล้วว่าจะเป็นหน้าที่ของทางรัฐบาลกลางหรือทางกรุงเทพมหานครที่ต้องมาดูต่อไป
เอาละค่ะคุณผู้ชม วันนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านเห็นภาพนะคะ เห็นความเป็นไปได้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์สำหรับการจะดำเนินนโยบายนี้และยิ่งไปกว่าคำถามที่ว่าจะทำได้จริงหรือไม่ 20 บาทจะมากี่โมง นั่นก็คือความคุ้มค่าและความยั่งยืนของนโยบายที่จะดำเนินการต่อไปให้กับประเทศไทยด้วยค่ะ ความเหมาะสมไม่อยู่แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ คงจะต้องให้รัฐบาลเคลียร์ทุกคำถามที่อาจารย์ตั้งข้อสังเกตมาว่ามันมีหลายจุดที่มันยังไม่ชัด เมื่อเป้าหมายมันยังไม่ชัด มันก็จะนำมาสู่กระบวนการต่อๆไปที่มันยังไม่เห็นภาพชัดเจนในวันนี้นะคะ วันนี้ก็ขอบพระคุณดร.สุเมธด้วยค่ะ ที่สละเวลามาพูดคุยกับTHANTALK ในวันนี้นะคะ ขอบพระคุณอาจารย์ค่ะ
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์ม จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ